ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิว่าจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจแต่ขอให้มึงรู้ไว้าเถิดว่าวาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้วแถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะถ้าไม่ได้จริงอยู่ไม่ได้มึงไหวไหมไม่ไหวอะไ,ไ,ไ,ไหวก็ดีแล้ว รู้ใช่ไหมว่าไหวของกูหวกว่าม่าไงน้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมาไม่ไลยแดคกูล็อกไม่ขนามือพี่เลยที่หลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ